เอออ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนู
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณครู
วันนี้หนูเป็นคุณครู นะคะแล้ววันนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ ให้ครูเขียนก่อนใคร ต้อง
เขียนอะไรบ้างเดี๋ยวดูที่
ต้องเขียนสองอัน
วันนี้คุณครูจะสอนวิชาอะไรคะ
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ค่ะ
หันไปดูนักเรียนหน่อยสิคะนักเรียนจะดื้อขนาดไหน
คุณครูคะหนูมองไม่เห็นค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูเขียนให้เสร็จก่อน ตั้งโจทย์จากมากไปน้อย
จากมากไปน้อย
ฮัลโหล แน่ สิฮู้บ่เติมเงินให้แล้วเด้กดเบิ่งติล่ะ ดอกจัน หมายความว่าหยัง
เอ้ยไม่ใช่สิโอ้ย
บ่
มาเรียงเลข
เบิ่งจั่งใดบัดนี้เอามาเบิ่งเบิ่ง เอามาหาเอาหยังมา
โอเคให้นักเรียนมา ทำ
เรียนค่ะ
นักเรียนมาแสดงโจทย์ดูมาแสดงวิธีทำ
ค่ะ ไหนอู้
นักเรีย
ไหนหนูไปเอา
น คุณครูเอาปากกาให้นักเรียนด้วย
เอาไม่เป็นไร
คุณครูขยับออกค่ะให้นักเรียนทำ
นักเรียนลองคิดดูนะคะง่ายๆเองนะ นักเรียนครับผิดหรือเปล่าคะ ลืม9อีกแล้วนะคะ
ทำไมต้องบอกด้วย
นักเรียนลืม9ค่ะ
พ่อ ฮัลโหล กดดอกจัน121แล้วก็โทรออกบ่ต้องกดสี่เหลี่ยม
แป๊บค่ะ
นี่นะคะ
ฟังเอาอะนะ ลองฟังเอา
น้องเพลงอย่าบังสิ
ดอกจัน 121แล้วก็กดโทรออกซื่อๆบ่ต้องกดสี่เหลี่ยมข้างหลัง กดเออมันก็มันบ่ขึ้นหน้าจอแล้วหูฟังเอา
นักเรียนต้องอย่าลืม9นะคะ
น้องพิงอย่าบัง
โอเคค่ะ
ปวด
ลองเบิ่งเบิ่ง ฮะ
นักเรียนลองเขียนดูเลยค่ะ
โอ้เขาบ่ทันโทรมาอยู่บ่ทันกลับมาแต่ขอนแก่น บ่ได้ไปดอก
นักเรียนเขียนสวยๆหน่อยนะคะ
เออมื้อแลงก่อนอย่ามาคิดหลาย้
โอ ต่อเลยค่ะ
ได้บ่หาเบิ่ง มันเป็นหยัง โทรหาไผก็บ่ได้บ่
โอเคค่ะ
เอาไปเบิ่งเบิ่ง
เอาวิชาอื่น
คุณครูค่ะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ
ตั้งโจทย์ ตั้งโจทย์ใหม่ คุณครูตั้งโจทย์ใหม่ค่ะ
ไม่ตื่นเลยโอ้ย
เอาวิชาอะไรดีก่อนภาษาอังกฤษก่อนละกันนะคะ
คุณครูเขียนได้ไหมล่ะภาษาอังกฤษ
ง่ายค่ะไม่ได้คนโง่นะคะ
จริงหรือเปล่า
ก็จะตั้งโจทย์ให้นักเรียนเขียนหนึ่งข้อสองข้ออันนี้มันง่ายมากเลย
เวลาวางก็ต้องหงายนะลูก เพื่อน อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร
คือข้อคือต้องเขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ
เอาคุณครูโชว์ก่อนข้อหนึ่งข้อแรก
อ้า ว นี่
เอกอะไร 82
โอเค
82
โอเคเดี๋ยวครูทำก่อนนะ
อ่า
คืออะไรวะ
เอเขียนยังไง
E L เอ้ย E I G แล้วก็
S E I G H T Y
เนี่ย
เห็นไหมคุณครูยังไม่
T
Y
ว่า
2
เออคือ
T W
T W O
2 โอเค บ๊ายบาย
แล้ว